สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่กับเพจ kbfurniture ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราขอแนะนำค่ะสำหรับสินค้านะคะสำหรับชุดโต๊ะอาหารนะคะ W Lacia ของเราในวันนี้กันอย่างนั่นเอง มาพร้อมกับขนาดนะคะหนึ่งเมตรคูณเมตรแปดสิบค่ะ on top ด้วยแผ่นหินนะคะอย่างดีเลยนะคะ หลากหลายด้วยลายค่ะ แล้วก็ไร้รอยต่ออีกด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนทางด้านขาโต๊ะของเรานะคะ เป็นขาโต๊ะสแตนเลสนะคะ คุณภาพดีเกรดพรีเมียมอย่างแน่นอน และแล้ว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 เท่านี้ไม่พอค่ะ เรายังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เก้าอี้ของเรานะคะ เป็นเก้าอี้นะคะหนังไหมอิตาลีนะคะ คุณภาพดีเกรดพรีเมียมนะคะที่จะแถมให้คุณสูงสุดไปเลยนะคะหกตัวแบบนี้เลยนะคะ มีให้เลือกถึงสองเฉดสีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสีน้ำตาลทองนะคะ หรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ โดยเก้าอี้ของเรานะคะสามารถนะคะดูแลอย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดนะคะ ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วอีกด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดโต๊ะ W Lacia ของเรานะคะ เรียกได้เลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาชุดโต๊ะอาหารนะคะ ไว้ทานที่บ้านนะคะ หรือว่าไว้ที่ทำงานก็ดีนะคะ ซึ่งเรียกได้เลยนะคะว่าสำหรับ W Lacia ของเรานะคะ ตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูนะคะ ดูแพงแล้วก็ดู luxury สุดๆอย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox มาได้ที่เพจ kbfurniture นะคะ หรือว่าช่องทาง ไลน์ค่ะ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของเราก็สามารถโทรกันมาได้นะคะ แล้วก็เท่านี้ไม่พอค่ะ หากคุณลูกค้าท่านไหนค่ะ ที่สนใจอยากจะเดินทางเข้ามาชมสินค้าจริงที่ร้านของเรานะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ซอยพัฒนาการ ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ปิ้วปิ้วปิ้ว